สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ติ่งให้สุด เวลาจะเป็นคุณแม่นี่คือแบบนิ่งขึ้นมาทันทีเลย เออ คือแบบแรกๆอาจจะเป็นแบบโพแฟนน้องพร้อมอะไรเงี้ย พอเรื่อยๆมาคือยิ่งเป็นแม่ขึ้นทุกวันนะคือป่าคือยิ่งเป็นแม่ขึ้นทุกวันคือเอี่ยงวะ คือรอบนี้นะคะกับ Another Boy Story นะคะ จะเป็นแบบ EP ที่ 6 แล้วเนาะ รอบเนี้ยน้องพร้อมอ่ะจะกลับไปที่มข ก็คือมหาลัยแบบสมัยนั้นของน้องพร้อม เออ ก็คือแบบไปเจอเพื่อนๆอะไรอย่างงี้ระลึกความหลังกันหน่อย แล้วก็แบบอ่าพาไปเยี่ยมตึกนู่นนี่นั้นโอเค รอบคือแบบเราอ่ะ จะได้มาดูเพื่อนแบบเผาน้องแหละ <laughs> วีรกรรมต่างๆของน้องจะเป็นยังไง ไปดูกันค่ะ
ผมเจอหน้ามันก่อนเลยครับ สนิทกันตั้งแต่ตอนนั้นเลยครับ เป็นคนขี้เล่นครับ สนุกสนุกครับ เป็นคนแบบผ่อนคลาย
นี่ไง safe safe ไงใช่ safe
อันนี้มีใครแบบเห็นของครั้งแรกแล้วแบบ
ไม่เอา
เขาทุกวันจริง ๆ ทุกเช้ามีตี้ไหม ROV ไหมคือทุกวันจริง ๆ พี่แล้วมันทุกเช้าเปิดแชททีคือวันหนึ่งสามสี่ร้อยแล้วมันจะมีคนเรื่อยๆ แล้วแบบหัวโจกก็คือเขาตลอดไม่ได้ขาวแบบเนี้ยแล้วตอนนั้นเขาหัวแบบจะเกรียนเกรียนผมเพิ่งเหมือนเพิ่งไว้อ่ะ
ไม่ได้ข่าวแบบนี้
ที่สำคัญคือไม่มีคิ้วด้วย
ใช่ไม่มีคิ้ว
แรงมาก
แล้วคนบูลลี่ผม
ตอนนี้คุณมีหรือยังอ่ะเขาอาจจะชอบบอกว่าคนนี้น่ารักแต่แบบว่าคุยจริง ๆ ไม่ไม่ไม่เยอะ
ไม่ผมก็จะแบบเอ้ยน่ารักอีกแล้วอ่ะ เพื่อนเอาเปล่าของเงี้ยผมจะให้เพื่อนซะมากกว่า
เออใช่ จะเป็นแนวโชว์ไม่ใช่
ถ้าน่ารักผมว่าก็น่ารักมันก็มีทุกคณะนะครับ ในกลุ่มสนใจหรือเพื่อนบางคนที่สนใจเป็นพิเศษ ตอนเที่ยงก็ไปกินข้าวอยู่คณะ KKPS อะไรอย่างเงี้ย
JKBS ก็มันใกล้ไง
อ๋อ ตรงนี้ใกล้กว่า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Another Boy Story นะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่มหาลัยขอนแก่นนะครับ วันนี้แบบไหนๆก็ได้มาถ่ายที่นี่แล้ว อยาก reunion นะครับ แล้วก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยมาเล่าถึงประสบการณ์ความหลังว่าตอนที่ปีหนึ่งอะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะพาไปทัวร์นะครับ คณะวิศวะมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ แก๊งเพื่อนผมตั้งแต่ปีหนึ่งเลย
มีชื่อแกงปะเนี่ย
TA Get A ทุกวิชา เอาไว้เจอกัน
เกรดเอทุกวิชาว่ะ ชื่อมงคลมาก นี่ยังไม่เคยไปเลยนะแบบแค่ผ่านมขก็ยังไม่เคยอ่ะ
โอเคครับแล้วตอนนี้นะครับผมได้เดินทางนะครับ เข้าทางประตูมอเนี่ยนี่นะครับคือบึงสีฐานนะครับที่ที่คนชอบมาเอ่อใช้ชีวิตพักผ่อนกันอยู่ตรงนี้จะมีหมา ทุกคนเห็นไหมหมานี่นี่คือหมา
จ้ะจ้ะจ้ะ
แล้วนะจะไปรู้ได้ไงวะ
<laughs> ก็หนูแนะนำหมาลูก
อันนี้ก็จะเป็นเหมือนว่าเป็นโรงเรียนในมอ ซึ่งผมก็จำไม่ได้นะชื่ออะไรนะครับ ไม่ได้มานานต้องขออภัยด้วยนะฮะถ้าเขาจะมีดราม่าเขาจะบอกว่าเฮ้ยลืมได้ยังไงอะ เอ้ยโรงเรียนสาธิตครับโรงเรียนสาธิตผมจำได้แล้วเพราะผมอ่านป้ายมาเมื่อกี้
อ่านไป
เส้นทางที่เป็นสะพานขาวยาวๆเลย ถ้าใครอธิษฐานแล้วก็กั้นหายใจวิ่งจนจบสะพานได้ อันนี้คำอธิษฐานมันจะเป็นจริง แต่ว่าคนน่าจะวิ่งไม่ถึงหนึ่งส่วนสามของสะพานนะเพราะเพราะมันยาวมากขับรถไม่ได้ มันขี้โกงไป พระเจ้าบอกว่าขี้โกงไป
สวยจัง
ทุกคนครับ ตรงนี้นะครับคือเอ่อภาคผมเองนะครับ ที่ผมเรียนนะครับนั่นคือภาคเครื่องกลนะครับ
จ้ะ
แล้วก็ภาคผมมันจะมีความแปลกอยู่อย่างหนึ่งก็คือ มันจะเป็นโค้งเป็นมนมันจะไม่ใช่เป็นแบบเหลี่ยม
อะไรคือภาคเป็นโค้งเป็นมนไม่เหลี่ยมเอี่ยงวะ
ๆครับตอนนี้นะครับก็ถึงคณะผมแล้วนะครับเนี่ยทุกคนจะสังเกตว่าจะเห็นเป็นเกียร์ใหญ่ๆนะครับ เขียนว่าคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับ ข้างหลังนะครับก็จะเป็นภาควิชาเคมีนะครับ คือจริง ๆ แล้วอะบ้านผมอะมันเป็นธุรกิจเกี่ยวกับรถยนต์ครับ แล้วก็ด้วยความที่ว่าเป็นลูกชายคนเดียวใช่รับช่วงต่อแล้วแล้วด้วยความที่ว่าผมรู้สึกว่าเรียนอะไรคณะอะไรก็ได้ที่มันเขาเรียกว่าทำให้ประโยชน์ให้กับธุรกิจมากที่สุด
อืม
ซึ่งการเรียนวิศวะเครื่องกลเนี่ยมันก็จะรู้เกี่ยวกับพวกเทคนิคการทำงานของเครื่องยนต์อะไรอย่างงี้พี่เผื่อเวลามันพังหรือว่าเวลามันมีปัญหาอย่างเงี้ยครับผมก็ยังจะมีความรู้ที่แบบไปบอกช่างหรืออะไรอย่างงี้ได้ไงพี่ก็เลยเลือกที่จะเรียนคณะวิศวะ
จ้ะ อืมหืม
ฮอตที่
อือหือ
40 องศาทุกวันเลยนะครับ ตอนนี้ คณะผมที่เขาจะมาเรียนมากที่สุดนะครับ คือตึกนี้ครับ ตึกเทียนวิจิตรนะครับ เป็นตึกที่น่าจะสูงมากสุดแล้วมั้งในในทุกตึกของคณะผมนะครับ แล้วก็ด้วยความที่ว่ามันมีห้องเรียนเยอะนะครับ เขาก็เลยจะมากองเรียนกันกองอยู่ตรงนี้นะครับ นี่อันนี้ก็คือตึก 50 ปีนะครับเฮ้ยแต่ผมไม่ได้มานานนะ มันเปลี่ยนไปเยอะนะครับอย่างเช่นไอ้ต้นไม้อย่างนี้ครับ
เป็นตึกที่ดูสวยมากเลยอะ
ที่อยู่ข้างๆตรงนี้นะครับ ตอนที่ผมเรียนอยู่นะครับ ไม่มีนะครับ ไม่มีต้นไม้นะครับ
อุ้ยแล้วตรงนั้นมีไหม
โอ้โอ้โห
แต่ก่อนผมมาไม่ไม่ค่อยมีนะพี่เพื่อนผมนั่งอยู่ข้างหลังนี้นะครับ เป็นเพื่อนแก๊งสนิทเลยนะครับ เฮ้ย
นี่คือเขาเรียกเพื่อนกันงี้ใช่ไหม
ครับนี่ก็เป็นเพื่อนสมัยตั้งแต่ผมอยู่ปีหนึ่งเลยก็คือแบบเป็นแก๊งแรกนะครับ ที่เจอกันตั้งแต่ตอนอยู่ปีหนึ่งเลยนะ
อ่าชื่อแฮมอยู่คณะวิศวกรรมศาสตร์ครับ
ค่ะ ชื่อโรสนะคะ อยู่เครื่องกลค่ะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
ชื่อดอมครับ
ชื่อเบสคณะวิศวกรรมเครื่องกลครับ
ชื่อปาครับเหมือนกัน
จริง ๆ มันไม่มีชื่อแก๊งหรอกแต่ว่า TA Get A ทุกวิชามาจากอะไรนะ
ตอนแรกตอนแรกมันจากติดเอฟทุกวิชาแล้วแบบมันไม่เป็นมงคลก็เลยเปลี่ยน
ใช่ ไม่เขาคือเราต้องบอกว่า TA อะมันก็คือมันเป็นเหมือนอ่านักศึกษาที่ช่วยช่วยสอนอาจารย์อย่างเงี้ยแต่ว่าตอนแรกเขียนว่า TA ติด F ทุกวิชานะครับ ติดจริงนะครับ ก็เลยแก้ TA Get A ทุกวิชาดีกว่า
อ๋อ
ตั้งแต่กิจกรรมตอนรับน้องเลยอะ
ก็ใคร หาทำมาหาทำแบบตั้งแต่ชื่อแล้วคุณ
แต่ว่าไม่ได้รู้จักกับพร้อมกันทั้งหมดนะครับรู้จักเบสก่อน
เป็นยังไงบ้าง ภาพแรกที่เห็น
เป็นตอนที่ประกวดดาวเดือนนะผมผมเจอหน้ามันก่อนเลยครับ ก็สนิทกันตั้งแต่ตอนนั้นเลยครับ เป็นคนขี้เล่นครับ สนุกสนุกครับ เป็นคนแบบผ่อนคลาย
นี่ไง save save ไง
ใต้โต๊ะ
ใช่ save save เป็นช่วงแรกๆเลยอะพี่แล้วทีเนี้ยด้วยความที่ว่าคณะผมเขาแบบเหมือนหาดาวเดือนเงี้ยครับแล้วก็เขาจะหาผู้ชายห้าคนผู้หญิงห้าคนมา
อ่าอ่า
แล้วก็ผมแบบเบสก็เป็นคนหนึ่งในในผู้ชายห้าคนนั่นแหละผมก็หนึ่งในห้าก็เลยแบบรู้จักกันก่อน
อันนี้มีใครแบบเห็นพร้อมครั้งแรกแล้วแบบเห็นหรือเปล่า
นะเฮ้ยเอาอะเอาอะ
ลูกเขาเป็นใคร
มันยกว่าอัตโนมัติอะ
ยังไงยังไงไหนเล่าหน่อยเล่าหน่อย
มันย ยาวอะจะว่ายังไงดีจำได้ไหมครั้งแรกที่มันเป็นตอนที่เรายังไม่เข้าคณะ แล้วมันมีกลุ่มไลน์ห้าร้อยกว่าคนอะ
ตอนนั้นคือจะเรียกว่าเห่อก็คือตอนช่วงที่พวกผมสอบเสร็จใช่ไหมที่ตอนอัน admission อะไรว่าเป็นระบบ
ใช่รอบสาม
คือแบบการ
เข้ารอบสามพวกใน Twitter เขาจะโพสต์หากันว่าเฮ้ยติด
การ reaction แบบ
มขรอบสามอะไรอย่างเงี้ยติดแล้วติดแล้วมันทีนี้ก็มีคนคอมเมนต์มาเยอะๆๆๆก็เลยแบบโอเค
Another Boy Story ก็คือตั้งใจดูมาก
สร้างกลุ่มไลน์ขึ้นมา แล้วก็ทิ้งกลุ่มไลน์ไว้ใน
อ่า
Twitter นั้น แล้วคนก็เข้ามาเรื่อยๆเลย
อ่า
แล้วก็เป็นพวกที่เขาเรียนเอ่อติดรอบอื่นเหมือนกันครับ ก็เลยแบบรู้จักกันมีเพื่อนตั้งแต่ตอนที่ยังแบบไม่เหยียบเข้ามอเลยอะแล้วก็เลยชวนกันเล่นเกมก่อนที่มหาลัยจะเปิดก่อนที่จะได้เจอหน้ากัน
อ่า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 
สายเกมอะพร้อมอะ
ตอนแรกยังไม่เห็นหน้าตอนนั้นคือยังไม่รู้แบบเขาทุกวันจริง ๆ ทุกเช้าแบบเหมือน
คุยในกลุ่มทุกวัน
ใช่ทุกวันคือว่าเล่นมีมีตี้ไหม ROV ไหมคือทุกวันจริง ๆ พี่แล้วมันทุกเช้าแล้วหนูก็
คือมันว่างไงพี่
ก็งงว่าเฮียนี่ใครวะผู้อยากไม่เป็นไรเปิดแชททีคือวันหนึ่งสามสี่ร้อยแล้วมันจะมีคนเรื่อยๆแล้วแบบหัวโจกก็คือเขาตลอด คือจำจำเขา
ใช่ผมจะเป็นหัวโจกแล้วตอนนั้นคือผมผมอ่ะไม่ได้ใช้รูปตัวเอง ซึ่งไม่มีใครรู้ ไม่มีใครรู้ว่าคือผม
ว่าว่าหน้าตาเป็นยังไงอ่ะ
แล้วก็เลยดึงจาก 300 คนอ่ะก็จะมี6 7คนที่แบบโอเคใช่ย่อยมา
อ่ะย่อยใหม่
ก็เลยแบบนัดกันว่า เออ ไปเจอกันที่นี่แล้วเราจะได้เจอหน้ากัน ไม่มีใครรู้ว่าคือใครเลย แล้วก็ไม่มีใครรู้จักใครเลยตอนนั้นก็คือแบบทุกคนไม่รู้จักกันหมดเลย
อยู่ๆมันก็แชทขึ้นในไลน์ปุ๊บว่าเหมือนแบบมีตี้อะไรสักอย่างอะไรก็แบบว่าคนนี้ใครวะ มันต้องอยู่ในห้องนี้แน่ๆเพราะว่าเราอยู่ในรวมกันทีนี้ก็บอกว่าเวงทำไมวะ แล้วก็แบบโอ้ไม่เป็นไรกูรักมึงมาก <laughs> ก็คือแบบ
ความจริงในใจคือ
แล้วแบบอีเชยคนนี้เออคนนี้เองเหรอที่แบบว่าหมายหัวไว้
น่ารำคาญมาก
ถึงถึงแม้ไม่รู้จักผมนะไม่มีใครรู้จักรู้ว่าผมเป็นคนไหนอยู่ในกลุ่มไลน์ผมก็เป็นคนที่พูดมากสุดในกลุ่มไลน์นะก็คือพิมพ์ชวนเขาทุกอย่าง
ใช่ อันนี้เรื่องจริง
ชีวิตจริงพูดมากกว่าในไลน์ไหม
กว่า
เฮ้ย
เขาจิตวิทยาเก่งมากเลยทานิสัยเพื่อนแหละ
แม่นไหม
เออทายนิสัยเพื่อนเป็นคนยังไง แล้วก็เขามีคนคุยหรือเปล่าคนที่
ไม่ต้องพูดอันนี้
แล้วผมคิดว่าโรสอะโรสมันจะชอบบ่นบ่นให้กับเพื่อนในในแก๊งว่าอยากมีแฟนว่ะใช่ไหม
ไม่
มันจะชอบบ่นมันจะชอบบ่นชอบท้ามันว่า ถ้าสมมติว่ามีแฟนก่อนก่อนเรียนจบผมจะให้เงินเท่านี้เท่านี้เท่านี้ ตอนนี้ผมอัพเป็นหมื่นหนึ่งละ
อืม
ยังไม่มียังไม่มีคนคุยเลยเพราะผมเชื่อว่าไม่มีคนคุย
เขาเขาทำงานตั้งแต่ปีหนึ่งตอนนี้จะจบปีสี่แล้ว
เป็นเพราะเราอยู่กับเพื่อนผู้ชายหมดเลยเปล่า
คิดว่ามีส่วนเป็นแบบไม่สนใจอ่ะ คือเราไปเรื่อยๆอย่าอย่ามายุ่งกับเราแล้วก็
เราสวยอะเนาะ
ไม่
แน่แน่แน่
แล้วตอนนั้นเขามีแววว่าแบบจะได้เข้าวงการอะไรอย่างนี้ไหม
ไม่มี
มีไหมมีไหมไม่เลยเหรอ
เห็นแต่
ก็โปกก็โปกอะ
เห็นแต่
เฮ้ยอะไรนะอะไรนะ
ไม่ได้ขาวแบบเนี้ย แล้วตอนนั้นเขาหัวแบบเหมือนจะเกรียนเกรียนผมเพิ่งเหมือนเพิ่งไว้อ่ะ
ใช่ที่สำคัญคือไม่มีคิ้วเลย
ใช่ไม่มีคิ้ว
แรงมาก
แล้วคนบูลลี่ผม
ต้องบวชหรือเปล่า
ตอนนี้คนหรือยังอะ
บวชมาหรือเปล่า
แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาเดินไปดูภาคดีกว่าอ่า นะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นห้องสมุดที่ที่พวกผมชอบมานั่งอ่านหนังสือกันบ่อยๆ มันเหมือนเป็นห้องสมุดเปิดกว้างอะแบบคณะอื่นก็เข้ามาเข้ามาได้
เข้ามาได้
ถ้าช่วงสองอาทิตย์ก่อนสอบ มันจะเปิด 24 ชั่วโมงครับแข่งกับเซเว่นเงี้ยที่เราจะเจอตรงแรกนะครับ ตรงนี้ข้างหน้าเราเลยก็จะเป็นคณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาเกษตรครับรูเล็กๆนะครับที่เราจะไปกันนะครับ
อือหือ
แบบมองเราก็ใหญ่เนาะเอาจริงเลยอะคณะไหนน่ารักสุด
นี่คนนี้เขาเป็นปรมาจารย์ด้านความรักนะฮะ
ถ้าน่ารักผมว่าก็น่ารักมันก็มีทุกคณะนะครับ
ปรมาจารย์นั่นก็
ในกลุ่มสนใจหรือเพื่อนบางคนที่สนใจพิเศษตอนเที่ยงก็ไปกินข้าวอยู่คณะ
บางคน
KKPS อะไรอย่างงี้ คือไม่ยอมไปกินข้าวภาคอื่นอะไรอย่างงี้
KKBS ก็มันใกล้ไง มันเดิน
อ๋อ
ตรงไหนวะ
ใกล้ๆ
ตรงนี้ใกล้กว่า
โอ้ผมบอกเลยแบบ
ก๋วยเตี๋ยวคือดี
ก๋วยเตี๋ยวคือดีกินยังไงก็ไม่อิ่ม
พิรุธไง
เอา
เขาอาจจะชอบบอกว่าคนนี้น่ารักแต่แบบว่าคุยจริง ๆ ไม่ไม่ไม่เยอะ
ไม่ผมก็จะแบบเฮ้ยน่ารักอีกแล้วอ่ะ เพื่อนเอาเปล่าอย่างเงี้ย
เออใช่
อืม
ผมจะให้
ใช่เป็นแนว
เออ
ส่งให้เพื่อน
ชงใช่
ใช่ผมจะให้แบบชงให้เพื่อน
เพื่อนเอาเปล่า
แต่แต่พอเขามาเขาจะมาหาคนนี้
ชงให้เพื่อนซะมาก
ส่วนมากไม่ค่อยเข้าหาเพื่อน
เห็นแบบบ่อยๆที่สุดคณะไหนเห็นบ่อยๆสุด
ไม่มี
เฮ้ย ออกตัวก่อน
แม่งก็นั่งอ่านหนังสือด้วยกันไง จนถึงตีสองตีสามเนี่ยเห็นปะไม่เคย
เลิกลัก
มีส่งมีสาวคู่หนึ่ง
เลิกลักกันทีเดียวนะจ๊ะเออ
ไปไปที่อื่นดีกว่า
เขามีพิรุธว่ะ
โอเคครับ ก็ตึกนี้นะครับเป็นตึกที่ถือว่าใช้เวลาอยู่กับตึกนี้ประมาณ 40%ของเวลาทั้งหมดที่เรียนอยู่ ตรงนี้นะครับห้องข้างบนนั่นก็คือเรียนหลายวิชาเลยนะครับในห้องเดียวนะครับ แต่ว่าแค่เรียนคนละเทอมไม่ใช่ อันนี้นะครับข้างหน้าตรงนี้ก็เป็นตึกหลักของภาคเลยนะครับ เป็นตึกที่อาจารย์อยู่นะครับเอ่อที่ห้องสมุด 50 ปีนะครับ มันคนมันเยอะนะครับ แล้วก็หนาวเพื่อนหนาวกันนะครับ เพื่อนก็จะชอบมานั่งอ่าน signature อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่อยู่นี่นะครับก็มีโบอยู่นะครับ ซึ่งโบไปไหนไม่รู้ โบก็คือหมาหมาภาค
ตอนแรกตั้งชื่ออัครเดชนะอาจารย์ไม่พอใจ
แล้วเด็ด
หมาชื่ออัครเดชคือเวลารอเรียนน่ะคือพวกผมก็จะจอดรถกันข้างหน้านี้แหละซะส่วนใหญ่นะครับ มีที่ประจำอยู่สองที่นะครับใต้ต้นมะขามนะก็คือชีวิตจิตใจนะ
เหรอ
ใช่นะนะตรงนั้นนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปขึ้นรถตู้กันเลยดีกว่าครับ
แต่ต้นมะขามจริง
เดี๋ยวจะพาไปดูสถานที่ที่แบบไปกินข้าวบ่อยอะไรอย่างนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปเอ่อสถานที่ที่เรียกว่าโรงอาหารก่อนนะครับ เป็นโรงอาหารที่พวกผมในแก๊งเนี่ยจะชอบไปกัน
แต่ว่าเรียนเรียนอยู่ภาคจะไปกินข้าวจุดสาว
อ้าวก็พาคุณไปไง
ทำไมอ่ะทำไม
พาคุณไปไง
อาทิตย์หนึ่งต้องพาพร้อมไปกิน KKBS สองครั้งหรือหนึ่งครั้งเนี่ยแหละครับ
สองครั้ง
ใครมาด้วยบ่อย
ไปต้องไปด้วยกันนะ
ไปไปด้วยกัน
ต้องไปด้วยกันหมดเลยครับ เอาเลยครับ มันใกล้จะถึงแล้วนะครับ ความเป็นจริงของผมนะครับถ่ายตรงนี้สักสามสิบนาทีเปล่าหน้าแถวคณะมนุษย์กับ
ๆสามสิบนาที
KKBS นะครับ
นานมากนะสามสิบนาที
ไปทางซ้ายของผมนะครับก็จะเป็นโรงอาหารของอาคณะ KKBS แล้วนะครับ เข้าไปดูกันดีกว่าว่า
มันคือคณะอะไรอ่ะ
MBA เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นยังไงทำไมผมถึงชอบมานะครับนั่นไงนะครับก๋วยเตี๋ยวนะครับนั่นนั่นนะครับก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวที่ผมบอกนะครับ เป็นร้านที่อร่อยที่สุด โอเคครับก็อันนี้คือเราเดินมาจากตรง ABA นะครับห่างกันแค่นิดเดียวนะครับ
คือแบบเย็นเลยอะถ่ายกันถึงเย็นเลยนะ
50 เมตรนะครับนะครับ ส่วนมากก็เพื่อนก็จะชอบกินตรงนี้กันครับ เพราะว่าของกินมัน
เนียบกว่า
มีเออ
เออ
มันเงียบกว่า
ก๋วยเตี๋ยวแหละ
เหมือนตกลงกับเพื่อนว่าอาทิตย์หนึ่งอ่ะ ผมก็จะไปกับพวกมันห้าวันอย่างเงี้ยครับมันก็ต้องไปกับผมสองวันอะไรประมาณอย่างเงี้ยเหมือนสลับกันไปสลับกันมา เราจะไปอีกสถานที่หนึ่งนะครับ เป็นสถานที่ที่สำหรับคนที่ขี้เกียจอ่านหนังสือนะครับ จะชอบขอพรกันนะครับ แล้วก็ดอมนะครับ เป็นคนที่ไปสถานที่นั้นบ่อยมาก มีเลิกอะไรของมันก็ไม่รู้ต้องแบบช่วงเวลานี้ช่วงเวลานี้ของมัน
เอออะ
ไปดูกันดีกว่าว่ามันเป็นสถานที่ไหนนะครับ
ไปไหน คือที่ไหนจ๊ะคุณ อ๋อ โอเค โอเค
ครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ศาลเจ้าพ่อหมอนะครับ หรือว่าเขาเรียกชื่อเต็มว่าอะไรครับ
ศาลเจ้าพ่อมอดินแดงครับ
อื
นะครับคนนี้เป็นผู้รู้ที่แบบรู้มากสุดแล้วที่เกี่ยวกับที่นี่นะครับ
ม เชี่ยวชาญ
ถ้าเขาไม่ได้ท่องคาถานะครับเขาจะหลับตาไม่ได้นะครับก็คือต้องท่องคาถาก่อนนอนทุกวันนะครับอ่าเวลาช่วงสอบหรือว่าช่วงที่แบบอ่านักศึกษาอยากขออะไรอย่างเงี้ยครับ
สายมูไง
ก็สามารถมาขอเจ้าพ่อมอได้ครับ
ช่วงสอบมันจะเป็นแบบช่วงที่ทุกคนต่างเครียดกัน กดดัน แบบกดดันจะจะลนลนกันแบบไม่มีสติในการอ่านหนังสือ ก็จะมาแบบเจ้าพ่อมอว่าเจ้าพ่อมอให้แบบตัวเองสบายใจขึ้น แล้วก็กลับไปอ่านหนังสือต่อครับ จะมีช่วงเวลาที่แบบต้องมาไหว้ก็คือช่วงวันวันพุธตอนเที่ยงคืน คนจะเยอะมากเหมือนแบบคนมาตลาดนัดประมาณนี้ครับ
คนจะเยอะ
เคยมาไหว้มันถึงไหม
มันก็จะน่าจะมีผลแต่ว่าแบบมันก็จะเป็นเลิกไงพี่เป็นเลิกของวัน
ได้เหมือนกันครับ
แล้วแต่ความเชื่อ
วันนั้น
แต่เขาบอกมาว่าแบบนี้เรา
ของแต่ละ
ค่ะ
ก็ต้องแบบเชื่อเขาแต่ไม่รู้ว่าเขาคนนั้นคือใคร
ค่ะ
เออไม่รู้ว่าเขาคนนั้นคือใคร มีอะไรอยากบอกน้องๆไหมที่เข้ามาใหม่
เขาบอกมา
มอขออบอุ่นน้อง ต้องลองมาดู
ใครที่อยากเข้ามขก็ง่ายๆครับ ประตูอยู่ตรงนี้ ประตูอยู่ตรงนี้เข้ามาได้ครับ
เดินเข้า
นี่คือมุกใช่ไหม
จ้ะ
อ่าครับมขก็จะได้พบกับประสบการณ์ที่ไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนนะครับ
เช่นพวกพี่
ขายตรง
น่าสนใจก็คงเป็นหลังมอที่ผมอยู่อยู่ครับ เป็นซอยชื่อดังครับต้องมาดูเอง
ไม่ไม่
ที่นี่มาขออาหารอร่อยมากครับ ตอนนี้คือผมน้ำหนักขึ้นเยอะมากครับตั้งแต่เข้ามามา คือเป็นปกติเป็นคนที่กินเท่าไหร่น้ำหนักก็ไม่ขึ้นครับ จนตอนนี้ก็ขึ้นมาเยอะแล้วครับ
ก็สิ่งที่เพื่อนพี่พูดมาหมดมันก็นั่นแหละครับเป็นความจริงครับ ทั้งเอ่อเรื่องความน่ารักของในมอนะครับ แล้วก็คนในมอ แล้วก็ทั้งของกินนะครับ แล้วก็เวลาเข้ามาขอมาจริงๆ แล้วได้เจอเพื่อนๆผู้พี่นะครับ หรือว่าผู้พี่ก็สามารถทักกันได้นะครับพวกพี่รออยู่นะครับ เอาไว้เจอกันนะครับในคลิปหน้านะครับกับ Another Boy Story นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับพวกผมจะไปกินเลี้ยงกันนะครับกับเพื่อนๆใช่
กินเลี้ยงใช้คำว่ากินเลี้ยง
ใช่กินเลี้ยงสิ อย่าสิ อย่าโป๊สินะครับ ก็เดี๋ยวพวกผมจะไปทำธุระกันต่อนะครับก็ขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะครับ
มันจะโป๊ก็ตรงที่พร้อมบอกเนี่ยแหละ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์แล้วก็อย่าลืมติดตาม Another Boy Story อีกฝากติดตามกันด้วยนะครับ
โอเค
แล้วก็ถ้าเจอเพื่อนๆผู้พี่นะครับอยู่ในมหาลัยนะครับ สามารถทักได้ครับ โอเค อะแจก IG ริง <laughs> โอเคครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายทุกคน
บ๊ายบาย
เคยถามบอกเขาว่าเออความฝันคืออะไรอะไรเงี้ยเขาพูดมาว่าเดี๋ยวทำให้ดู แล้วเขาก็ทำให้เห็นทุกครั้ง
คือเราก็เห็นเขาตั้งแต่ยอดฟอลหลักพันจนถึงแบบหลักล้าน ก็เราก็ภูมิใจกับเพื่อนว่าเพื่อนทำสำเร็จในระดับหนึ่งแล้ว
คือตอนแรกเราก็ไม่คิดว่าแบบเออมันจะดังได้ถึงไหนแต่แต่เราก็ดีใจด้วยครับ ก็คือเพื่อนประสบความสำเร็จ แล้วก็คิดว่าไปได้อีกไกลมากเลยครับ ก็สนับสนุนแล้วก็ เอาใจช่วยเพื่อนคนนี้ก็ยังมองอยู่ห่างๆ
อบอุ่นเนาะ
ถ้ามันจะมีวีรกรรมก็คือ มันจองที่ได้ทุรกันดารมากครับ มันสวยนะแต่ว่ามันขึ้นลำบากมากเลย
อะไร
คือตอนขึ้นเขาใช่ไหมเขามีรถเป็นรถยนต์ที่มีกระบะให้ขึ้นใช่ไหมครับความจริงมันนั่งข้างหน้าได้
อ๋อ
อันนี้บอกอยากเก็บเก็บความทรงจำนั่งข้างหลัง และถนนเป็นพื้นดินแดงขี่ผ่านปุ๊บฟุ้งเลย
เนี่ยพร้อมเป็นคนแบบเนี้ยคือน้องพร้อมนิสัยดีมากๆเลยนะเอาจริงๆจากที่แบบว่าเห็นเห็นมาเอออะไรอย่างเงี้ยแบบอืมเป็นคนที่นิสัยดีมากแล้วก็แบบเออก็ตามวัยอะเนาะแต่ละแต่ละเรื่องแต่ละอย่างอะอืมอะประทับใจก็รอ EP ถัดไปนะคะ ไม่ใช่หมายถึงรอพร้อม EP ถัดไปหมายถึงรอเรา React EP ถัดไปนะคะทุกคน วันนี้ช่องติ่งให้สุดก็ขอลาทุกคนไปก่อนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ วันนี้ไปละจ้า บ๊ายบาย